สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอเป็นรถปีใหม่ 2022 นะครับ ที่เป็นกระแสอยู่ช่วงประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาครับ เป็นรถรุ่นใหม่ของ Honda ก็คือ HONDA CRF 250 ตัว R นะครับ เป็นตัว Motocross ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วตอนที่ผมทำคลิปนะครับว่ารถปี 2022 214 จังหวะรูปโฉมเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละยี่ห้อนะครับ และก็มีข่าวมานะครับ ผมแอบไปเห็นมาในนิตยสารของญี่ปุ่นว่า 2022 ของ Honda จะเปลี่ยนโฉมเป็น All New เหมือนกับ หน้าตาเหมือน 450 เลยนะครับ แล้วก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มี FC หลายท่านสนใจอยากให้ผมนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรถปี 2022 ของ Honda ว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ เรื่องเครื่องยนต์ เรื่องระบบภายนอกโช้คอัพนะครับ มีเปลี่ยนตรงไหนบ้าง ผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับ แล้วก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมกันวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับวันนี้กับ SEVENONE ONLINE ครับ รถ Honda CRF 250R ปี 2022 นะครับ ได้เผยโฉมออกมาเมื่อ 2 วันที่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ยี่ห้ออื่นของญี่ปุ่นแล้วก็ของยุโรป คือเผยโฉมออกมาครบทุกยี่ห้อแล้ว เหลือแต่ Honda ยี่ห้อเดียวนะครับ หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าจะต้องเปลี่ยนโฉมแน่ๆเลย หรือว่าอาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ หลายคนก็รอรอจนมีรูปหลุดออกมานะครับ ก็ยังไม่ชัวร์จนเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ Honda ได้ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีพรีเซนเตอร์ 2 คนนะครับ คือนักแข่งในทีม HRC Honda ของ USA นั่นก็คือเจ t ลอเรนกับ Hunter Lawrence เป็น 2 พี่น้องที่ขี่อยู่ในทีม Honda HRC นะครับ ตอนนี้เป็นมือตึงที่สุดนะครับ เป็นมือโรงงานของ USA เลยก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ ปีนี้ Honda 210 ได้เปลี่ยนใหม่หมดเลย All New เลยนะครับ มองจากภายนอกรูปโฉมคือเหมือนกับ CRF 450R คือตัว 450 ได้เปลี่ยนโฉมไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้ 250 นะครับ ก็เปลี่ยนโฉมตามรุ่นพี่ไป ได้เปลี่ยนตั้งแต่เครื่องยนต์ เฟรมนะครับโช้คอัพ แล้วก็จุดเล็กๆ น้อยๆต่างๆ ปีนี้ Honda นะครับ เน้นเรื่องความเบา แล้วก็เน้นเรื่องรอบ torque ต้นที่จะทำให้ดีมากขึ้นทำให้การขับขี่นะครับรถเบาแล้วก็แรงทำให้เลี้ยวได้คล่องตัวมากขึ้นทำให้นักแข่งจะทำเวลาต่อรอบในแต่ละสนามได้ดีมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน เริ่มจากเครื่องยนต์นะครับ Honda ได้ปรับรอบเครื่องยนต์นะครับ ปรับให้รอบต้นขึ้นเร็วมากขึ้น โดยการทำกล่องกรองอากาศให้รับลมได้ดีมากขึ้น ทำให้ขึ้นเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็แก้ไขมุมหัวฉีดใหม่ ให้มุมของหัวฉีดตั้งขึ้นนะครับ เปลี่ยนฝาสูบใหม่ วาล์วใหม่ ลูกสูบใหม่ ก้านสูบใหม่ นะครับ ชุดคลัตช์เปลี่ยนใหม่ครับ ชุดคลัตช์เปลี่ยนให้มีความแข็งแรงแล้วก็เบาลงนะครับ ระบบเกียร์ก็เปลี่ยนครับ ระบบเกียร์นะครับ เปลี่ยน ในช่วงเกียร์ 2 เกียร์ 3 ให้เปลี่ยนได้เนียนมากขึ้น คือลดการเสียดสีจากที่ผมไปฟังข้อมูลของฝรั่งมานะครับ เพราะว่าเกียร์ 2 กับเกียร์ 3 จะเป็นเกียร์ที่เราใช้ขี่ในสนาม เป็นเกียร์หลักอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเป็นสนามที่เลี้ยวเยอะๆนะครับ เกียร์ 2 เกียร์ 3 อยู่แค่ 2 เกียร์จริงๆ Honda ก็ได้พัฒนาให้ดีมากขึ้น จุดใหญ่อีกหนึ่งจุดมองเห็นได้ชัดเลยคือเปลี่ยนท่อนะครับ จากปีที่แล้วท่อคู่ ปีนี้กลับมาเป็นท่อเดี่ยว ข้อสำคัญเลยคือทำให้ประหยัด ราคาท่อแต่งไปนะครับ ปกติแล้ว Honda ท่อแต่งนี่จะแพงกว่าเพื่อนเลยจะอยู่แบบ 40,000 50,000 เลยนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อ หลังจากเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับ ก็มาดูที่โช้คอัพครับ โช้คอัพนะครับ โช้คหน้าโช้คหลังเป็นของโชว่าอยู่เหมือนเดิมครับ โช้คหน้าเป็นโช้คสปริงนะครับข้างใน โช้คหลังก็เป็นโชว่าครับ แล้วก็ได้ปรับตัวยึดโช้คตัวล่างใหม่นะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่าลิงก์ตัวลิงก์ข้างล่าง เพื่อให้เข้ากับ swing arm ตัวใหม่นะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยน swing arm ตัวใหม่ด้วย แล้วก็ลดน้ำหนักของสปริงโช้คหลังนะครับ ลดน้ำหนักให้เบาลงทำให้ตัวรถเบามากขึ้น มาดูที่ตัวถังบ้าง ตัวถังนะครับได้ดีไซน์เฟรมใหม่เลยนะครับ เป็นเฟรมอลูมิเนียม ดีไซน์ใหม่ออกแบบให้มีความเบากว่าเดิมนะครับ 0.6 กิโลก็ ประมาณครึ่งโลนะครับ 0.6 กิโล รวมถึง subframe ด้วย subframe คือส่วนด้านหลังนะครับที่ต่อออกมาจากเฟรมนะครับคือช่วงบังโคลนหลังป้ายเบอร์นะครับ subframe ก็ออกแบบให้มีความเบาขึ้นกว่าเดิมถึง 0.3 กิโลนะครับ ก็คือเฟรมบวกกับ subframe ลดน้ำหนักไป 1 กิโลเลยสำหรับปี 2022 นะครับ แล้วก็เปลี่ยน swing arm ใหม่ครับ ดีไซน์ให้เข้าโค้งได้ดีมากขึ้นนะครับ รับกับเวลารถเอียงเอียงเข้าโค้ง ดีไซน์ให้สามารถใช้คันเร่งได้เต็มมากขึ้นตอนออกจากโค้งนะครับ แล้วก็ทำให้ล้อหลังเนี่ยเกาะกับพื้นมากขึ้น รวมถึงเปลี่ยนแผงคอใหม่ด้วยนะครับ เปลี่ยนองศานะครับทำให้การเลี้ยวได้ดีมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเมื่อรถมาแล้วเนี่ยก็จะทำการรีวิวให้ เพราะว่ามีคนสั่งเข้ามาแล้วแน่นอนสำหรับปี 2022 นะครับ ปรับหม้อน้ำใหม่ด้วยครับ ระบบหม้อน้ำปรับให้รับลมได้ดีมากขึ้น ปรับคีบหม้อน้ำนะครับ คีบที่เป็นพลาสติกด้านหน้าที่เรามองเห็นกัน ปรับใหม่ให้รับลมได้ดี ส่วนภายนอกนะครับที่เรามองเห็นก็เปลี่ยนพลาสติกใหม่ชุดใหม่หมดเลย ดีไซน์ใหม่นะครับ เป็น All New Shape ก็จะเหมือนกับ 450 ปี 2021 นะครับ ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันอลูมิเนียมครับ เป็นอลูมิเนียมมานานแล้วนะครับ ความจุ 6.3 ลิตร ขนาดวงล้อนะครับ ล้อหน้าขนาด 21 นิ้ว ล้อหลังขนาด 19 นิ้วครับ ล้อที่ติดรถมาเป็นของ DID นะครับ เป็นสีดำติดมาเลย แล้วก็ปีนี้นะครับ ยางที่ติดรถมาเปลี่ยนจากเดิมครับ ทุกๆปีจะเป็นแบรนด์ของ Dunlop นะครับ แต่ปีนี้เปลี่ยนมาเป็นของ Pirelli Scorpion นะครับ รหัส MX32 นะครับ ก็จะเป็นเนื้อยางมีเดียม เหมาะสำหรับขี่สนามดินปนทรายนะครับ ถ้าเป็นรหัส MX32 แฮนด์เป็นแฮนด์ Renthal ครับ Fat Bar นะครับ ยังคงเป็นสตาร์ทมืออยู่เหมือนเดิม แล้วก็ ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีปุ่มปรับ map ปรับได้ 3 map ครับ map ที่ 1 ก็จะเป็นเดิมๆนะครับ Standard map ที่ 2 ก็จะมีความดุดันมากขึ้น และ map สุดท้าย map 3 ก็จะเป็น map ที่ดุดันที่สุดนะครับ ถ้าเป็นมือโปรก็จะชอบ map ที่ 3 นะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับ น้ำหนักเบากว่าของเก่า ถึง 3 กิโลนะครับ น้ำหนักตัวรถปี 2022 จะอยู่ที่ 103.8 กิโลกรัมนะครับ ประมาณนั้น และ รถนะครับตอนนี้ คาดว่าราคาเข้ามาประเทศไทยน่าจะอยู่ประมาณ 350,000 up ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเป็น All New โฉมใหม่ด้วย แล้วก็ตอนนี้นะครับยังไม่มีศูนย์ Honda ใหญ่ที่นำเข้ามาแบบ Yamaha เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็จะมีการรับสั่งจองจากพ่อค้ารายย่อยนะครับ อาจจะมาล็อตหนึ่ง5 คัน 3 คัน แล้วแต่ว่า ร้านใหญ่ร้านเล็กขนาดไหน แล้วก็ลูกค้าจะเยอะขนาดไหนนะครับ เพราะว่าการนำเข้ารถมาแต่ละคันก็ใช้ทุนทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องคอยติดตามครับว่าร้านไหนนะครับจะนำเข้ามาเป็นล็อตแรกสำหรับ Honda CRF 250R 2022 นะครับ ผมเองก็อยากลองขี่แล้ว แล้วก็อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวมีให้ชมแน่นอนเมื่อรถเข้ามาประเทศไทย คาดว่านะครับน่าจะประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะครับ ถึงจะเข้ามาประเทศไทย ก็ต้องคอยติดตามครับว่าหน้าตารูปโฉมจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากครับสำหรับ FC Honda นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบสีแดงนะครับ ก็คอยติดตามไว้ น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าปี 2022 จะซื้อยี่ห้อไหนดีนะครับ ตอนนี้ก็เผยโฉมออกมาครบแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha Kawasaki Suzuki นะครับ ก็เป็น สตาร์ทมือ 3 ยี่ห้อนะครับ มีสตาร์ทเท้าอยู่ 1 ยี่ห้อ ใครที่ชอบความคลาสสิกนะครับ ก็ยังจัดสตาร์ทเท้าได้อยู่นะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะพยายามหาเรื่องราวใหม่ๆนะครับ ข่าวสารมาอัปเดตท่านผู้ชมและผู้ติดตามเป็นประจำอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ